พึ่งดีจ้าดีจ้า บอกว่า อ่า น้องเทปไปนอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปเติมกำลัง เดี๋ยวพี่ไปเติมกำลังใจเหมือนเดิม <laughs> ลุงทำลุงยัง ยังไม่ทำให้ อ๋อ ก็เอาเอาของเรานี่แหละป้าแมว ขนาดแฟนของหนูบอกว่า รอกลับไทยไปเปิดบัญชีใหม่โอ้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ไปไปส่งให้น้องเชฟเหมือนเดิมไปไปไปนอนไปนอนน้องเชฟไปนอนทำงานพรุ่งนี้ต้องทำงาน เดี๋ยวพี่ไปเที่ยวหาพรุ่งนี้ไปพี่ไปลุ้นดวงตาน้องเชฟ แล้วน้องเชฟก็ไปแปะตามที่พี่บอกไง แล้วก็ให้แฟนน้องเชฟมาซื้อ ซื้อของใช้ อย่างน้องเชฟจะอ่า อ่า พวกของใช้ในบ้านอ่ะ เราก็ซื้ออยู่แล้วเนาะ แล้วก็แปะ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  แล้วก็ให้แฟนน้องน้องเชฟใช้ ซื้อ พี่ก็แปะถ้าเกิดว่าพี่ตามหลังคาตอนนี้ทำไมพี่ตามหลังคาพี่หมื่นปกติพี่ใช้พี่ใช้พี่สั่งของออนไลน์ประจำอยู่แล้ว แล้วพี่ไม่ได้สั่งเฉพาะบ้านพี่นะ พี่ก็สั่งไปให้แม่ที่ต่างจังหวัดโน่นไอ้นี่พี่ก็สั่งเนี่ย ขนาดจะสั่งโซลาร์เซลล์อะ ปั๊มน้ำอะ บอกว่าแม่อย่าเพิ่งสั่ง หนูตามหาพี่หมื่นก่อนค่อยสั่ง <laughs> พี่ไปบอกแม่พี่อะพี่ขำตลกมากเลย พี่ก็มีอะไรตลกตลก แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าพี่ได้พี่หมื่นแล้วพี่ก็ให้ให้แฟนพี่สั่งไงน้องเชฟ เออ คนเราเราก็ต้องมีอะไรตลกแล้วแม่บอกว่าป้าแมนยังทำไม่ได้ มันมันมันอยู่ต่างประเทศหนูก็ไม่รู้นะว่าเขาทำกันยังไง มันป้าแมวถ้าเกิดป้าแมวใช้ของทรูอ่ะให้ใช้ใช้ใช้ซิมโทรศัพท์เครือข่ายทรูเติม wallet อ่ะป้าแมวมี wallet อ่ะป้าแมวก็สามารถโยนได้ไลฟ์ที่ไลฟ์ที่คนมาเพิ่มเยอะไหมครับหรือมาจากคลิป บอกว่าไลฟ์ที่ที่คนมาเพิ่มเยอะไม่ไหมครับ ไลฟ์พี่ก็จะก็ได้นะ ก็มาจากจากไลฟ์แล้วก็มาจากคลิป short มาจากคลิป short มาจากไลฟ์นี่แหละน้องเชฟของพี่อ่ะหรือมาจากคลิปมากกว่า ที่ไลฟ์ที่คนมาเพิ่มเยอะไหมหลังคาใช่ไหม ก็มาจากไลฟ์นี่แหละไลฟ์มั่งคลิป short มั่ง แต่คลิปพี่อ่ะคลิปคลิปไฮไลท์พี่ก็ปังอยู่นะน้องน้องเชฟไฮไลท์พี่อ่ะอ๋อไฮไลท์พี่ทำอะไรตลกพี่ขัดห้องน้ำอ่ะ <laughs> ยอดวิวสามพันก็มี <laughs> เออ พี่ยังบอกว่า พี่ยังบอกแฟนพี่บอกว่า ระบบยูโรมันยากแล้วป้าแมวบอกว่า อ๋อไอ้ทีเนี้ย พี่ยังบอกแฟนพี่บอกว่าท่านพี่ท่านพี่ ต้องอย่าไปไลฟ์เล่นน้ำอยู่ในในสระอยู่ข้างล่างอ่ะท่านพี่อยู่กับน้องนะท่านบอกท่านพี่เราไปเล่นน้ำกันแบบเนี้ยท่านพี่ไม่ยอมไปเป็นเพื่อนพี่ไว้น้องเชฟ ป้าแมว แฟนหนูก็ไม่ยอมไปเป็นเพื่อนหนูอยู่ข้างล่างเล่นน้ำอยู่ในสระข้างล่างไงสระข้างล่างบอกว่าอันนั้นท่านพี่ก็อยู่ข้างสระแล้วกันอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวไปไปหาชุดชุดว่ายน้ำใหม่ก่อน ชุดว่ายน้ำมันมีแต่แบบชุดบิกิบิกินี่ไงบิกินี่ บิกินี่แล้วมันก็มีแบบไม่บิกินี่มีแค่ชุดเดียวเองที่เหลือมันก็จะเป็นแบบ มีมีสองชุดสามชุดสองชุดที่ไม่ใช่บิกินี่แล้วแม่ก็จะเป็นชุดบิกินี่หมดไงก็เลย โอ้ ที่จริงอ่ะเล่นเล่นอยู่ในอ่างอ่างอ่างที่บ้านก็ได้ เพราะว่าพี่ก็ไม่อยากลงเล่นน้ำที่ในในสระว่ายน้ำนะ เพราะว่ามันเป็นเป็นคลอรีนเนาะ ถ้าคนมาจากไหนเยอะ พี่เน้นแบบแบบนั้นเลยครับ ไม่ คนมาจากไหนเยอะก็กินข้าวไงน้องเชฟ ก็พี่พี่กินข้าวอ่ะ พี่ทำกินนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวนั่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากคนจะมาจากอ่าไลฟ์พี่นั่งกินข้าวนั่งพี่พี่นั่งกินข้าวอ่ะ ไลฟ์อ่ะคนจะมาเยอะ เวลาเวลากินข้าวเนี่ยคนจะ เวลาอย่างเงี้ย มันคนไม่ค่อยมาหรอกน้อย ถ้าเกิดว่าพี่นั่งกินข้าวหรืออะไรเงี้ยคนจะมาเยอะ น้ำตาหรือว่า แล้วแล้วถ้าเกิดว่าทำไฮไลท์นี่ก็คือจาก พี่พี่เล่นอะไรตลกตลกอ่ะ พี่ทำอะไรตลกตลกไฮไลท์มันก็จะดี มันก็จะแบบมันโอ๊ยว่าแล้วก็ลืมทำไฮไลท์เลย ของผมมาจากไลฟ์เยอะ ผมเน้น